ข่าวดีแชร์ได้
ซึ่งผมเป็นครูดนตรีก็อยากพัฒนาในด้านดนตรีให้กับเด็กๆได้มีความรู้ไปต่อยอดนะครับในการใช้ชีวิตในอนาคตครับ ก็ได้รางวัล ชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทยครับเป็นประเภทเมโลดิก้า ระดับชั้นไม่เกินมัธยมศึกษาปีที่3ครับ แล้วก็รางวัลการประกวดวงโยธวาทิตโลกครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับได้รางวัลชนะเลิศประเภทเมโลดิก้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ เราลงแข่ง2ปีที่ผ่านมาครับได้รางวัลมา4รางวัลครับ อนาคตคือต่อยอดให้เขาไปเรียนต่อทางด้านดนตรีครับเช่นส่งไปที่โรงเรียนใหญ่ๆที่เขามีความพร้อมครับ ก็ อยากให้เข้ามาด้วยใจครับถ้าเรามีใจรักแล้วเราทำอะไรก็สำเร็จครับ